เรื่อยๆเลย
เออ
ตัดต่อมันงง
เจ้านิ่มส่งให้เบอร์11ของหมู่7งัดขึ้นมา หมู่6เบอร์เจ้าเข้หมายเลข13ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนเพื่อนทำไงยิง
โอ้
ภาพช้ามีภาพช้ามี
ไม่เป็นไรครับนะขอโทษขอโพยกันเนาะกับ นักกีฬา
เฮ้ยน้ำให้เขาที่น้ำ
มันก็อาจจะผิดพลาดนะต่างคนต่างเล่นลูกลูกมันลูกเดียว นะ
กำลังจะยิงเลยเนี่ยพวกเข้าหลังนะ
อยู่ตรงนี้ก็ขอแห้งคอแห้ง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรมากินเลย
เจ็บหนึ่ง
อบตบัวว่าไง
อ๋อพี่ตักกูเจ็บเลย
กรรมการครับหมู่6เขาเป็นตัวครับ หมายเลข8เข้าไปแล้ว หมายเลขอะไรออกมาข้างสนาม ฮะ เบอร์6อ๋อผมเรียกเบอร์6ถ้ารู้แล้วเบอร์5เอาแล้วครับ หมายเลข10หรือว่าหมายเลข13เป็นผู้เตะ
คุณยายนู่เหม็นไอ้เนี่ย
สองเมือง ยิงเข้าไปแล้วติดผู้เล่นหมายหมู่7สกัดไปได้ออกข้างสนาม หมายเลข8ของหมู่6เตะลูกข้างสนาม ไม่มีใครถูกลูกออกข้างสนามหมู่7เป็นฝ่ายเตะข้างสนาม สองเมืองจะมากินข้าวเหนียวตั้งปั้นมากินไม่ทันว่างั้นนะเวลามันน้อย หมายเลข5จะนิ่มส่งให้เพื่อน ล็อกหลบหมู่6ส่งให้เพื่อนเจ้าเอสเจ้าเอสส่งให้เพื่อนหน้า ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงเข้าไปแล้วหมายเลข 8ของหมู่ 7เอาแล้วลูกละ200นะจ๊ะเบอร์
นี่เลยครับ เห็นชัดๆครับ
มองไม่เห็นเลย
8 จำไว้ นะ
เข้าสองคนแล้วเมื่อ
ภรรยาหมดเขาเตรียมไปแล้วนะ
กี้เข้าสองอ่ะ
ลูกละ200เอาละครับ ลูกละ200แล้ว หมายเลข10เคลียร์ให้เพื่อนหมายเลข3
แลบทะแลบทะแลบ
จะมาบอกโอ้ยสบายมากไปต้องรับล็อกออกข้างสนามไปแล้ว หมู่6ได้เตะลูกข้างสนาม เอาละครับตอนนี้ผลไปแล้ว หมู่7ตีไข่แตกไปหนึ่งลูก
ชี้ไปเหมือนกันเลย
หมู่6เจ้าเทพมง
โอ้โห แต่คนหม่งก็เตี้ยจังเลยแล้ว
ใครบ้างอะ
เอาละครับ สองเมืองส่งให้เพื่อน หมู่7ส่งให้เจ้านิ่มจะได้ไง ส่งให้เพื่อน หมายเลข5หมายเลข5เห็นส่งให้เพื่อนหมายเลข8เลข8เลข8เจอไปหน้าติดไม้หมู่6สองเมืองบอกปล่อยปล่อยปล่อย ส่งให้เพื่อน เบอร์เลข11
เหี้ย
หมายเลข11กับหมายเลข8นี่เป็นลูกของพี่ตีนะเมื่อกี้ประตูของลาดอกไม้ ที่โวยวายนะครับ นะครับเนี่ยเป็นลูกชายนะ พ่อโวยวายลูกเล่นดีดี กลับยังไม่รู้พ่อ
ไม่หนูขึ้นเลยมั้งดูแล้วจิ้มกลางน่องเลย
เอาเลย ผู้รักษาตัวหมู่6ส่งไว้เพื่อนเพื่อนตอกส้นหมายเลข8หมู่6ทำไง ล็อกหมายเลข11ได้ไหม เอาไม่ออกเอาไม่ออกเจอหมายเลข8ของหมู่7ออกข้างสนามไปหมู่6เป็นฝ่ายเตะ
อ๋อ
ข้างสนาม
น่าจะมีเครื่องเนาะถ่ายเอาไว้ตอนมันด่า มันเดียว
ไม่เห็น
ขอความกรุณานุเคราะห์นะเก็บบอลฝั่งนู้นด้วยฝั่งรั้วใช่ไหม
โฟกัสได้ออยเลยไง
ฝั่งรั้วฝั่งนู้นนะจ๊ะ เจ้ากุ้
ไม่ได้แล้ว
งมาเก็บบอลหน่อยได้นะ ได้ไหมนะไม่ได้ประกาศเลยนะเจ้ากุ้งใช้ไม่ได้ ถ้าได้แล้วประกาศเลยเจ้ากุ้งใจดี
บอลที่ไหน
โอ้ย ลูกละ200 เครียดอีกแล้วเจ๊
มึงถือกล้องตรงๆ
เฮ้ยกูตามบอล
เอาแล้วครับสองเมืองทำไง โยนไปเพื่อนด้านหน้าเจ้าเอสหมายเลข19
อุ้ย
หมายเลข8ของหมู่7ส่งหมายเลข19เจ้าเอสเจอหมายเลข3ของหมู่6ส่งให้เพื่อน
โอ้ย
หมายเลข8หมู่ 6 ทำไง
มันน่าจะจริงเนาะ
ครับ
โยนไปข้างหน้าติดเจ้าเอสเจ้าเอสทำไงหมายเลข19หมู่7หมู่7หมู่7ทำไง
เอา กอบแย่แล้วมั้ง
คนนึงเนี่ย
เลี้ยงลูกกบลูกเบอร์8 สกัดโอ้โห
กอบแย่แล้วล่ะ
เฮ้ยกอบแย่แล้ว
เอาละครับนี่นะครับ
กอบแย่แล้วน่ะ
เจ้านิ่มยังไงล็อกหลบส่งให้เจ้าเอสหมายเลข19
แย่ก็ไม่บอกนะเจ้าตัว
เอาเจ้าเค โอ้โห
โอ้โหยอดนี้สุดยอด
ผมบอกแล้วสองเมืองเมื่อกี้กินข้าวต้มไปหนึ่งกีบเหมือนกันนะ
ยอดอะ เห็นแล้ว
กินกีบไม่ทัน
แบบเป๊ะเลยอะ
เละเหนียวไปครึ่งแล้วนะ หกส่งไปให้เพื่อนเจ้าเคทำไงยิงนะครับ
โอ้
เจ้านี่ยังไงส่งให้เพื่อนหมายเลข11หมายเลข11มองไปข้างหน้า เดี๋ยวเจ้าเคสกัดไม่ได้เจ้านิ่ม
เอาเฮ้ยไม่ออกด้วย
คนเดียวทำไงโอ้โห
โอ้โห ตาหมอ
ผู้รักษาประตูล้มไปก่อนนะครับ
ขึ้นไปสองมันไม่ส่ง
เอาละหมายเลข
ยิงยิง โอ้
เอาประตู
ย
เหนียวไม่เหนียวดูดิเหนียวไม่เหนียวโอ้โห
ว่าช้างมันงัดหน่อยเนาะ
อันนี้แค่กระต้มเกียบเดียวแล้วเนี่ย เหนียวขนาดนี้ฮะ โอ้โหถ้าอีกเกียรติจะเหนียวนี่เอาแล้วนี่สองเมืองบอกปล่อยเพื่อน
เราก็นอนรอแล้วเมื่อกี้
เจ้าเอสทำไงเจ้าเอสหมายเลข9หมดแรง เอสส่งให้เพื่อน หมายเลข8ของหมู่7ล็อกลม ส่งไม่ส่งส่งไม่ส่ง เอาแล้วครับอ้าวหมู่6 สกัดออกข้างสนาม
สวยสวยแล้ว
หมายเลข 11 หมายเลข 5เจ้านิ่มส่งให้เพื่อนหมายเลข8เลข8ล็อกลม
ฟิวแม่ง ต่อตัวแย่แย่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งไปหน้าเจ้าเอสยิงเข้าไปแล้ว
โอ้
สวยงาม2-0 400นะคุณนาย อยู่ไหนเนี่ยหายไปแล้ว
ของเท่าวะ
สองเท่าเฮ้ยเหรอ
คุณนายหมดครับอยู่ไหนครับ400นะจ๊ะ
แกไปยืนไหนวะ2-0 นะผู้ช่วย
400 นะจ๊ะอ๋อหมดอยู่ไปแล้วครับ400นะเอาแล้ว400ชนะให้1,000ใช่ไหมนะ เอาแล้วครับผู้รักษาประตูของหมู่6โดยเจ้าออยส่งให้เพื่อนหมายเลข11ไม่รู้กันออกข้างสนาม แต่ก่อนในเจ้าเอสนี่แน่นอนนะครับตอนนี้ไม่บ้านมีด้วยแย่หน่อยนะ หมายเลข5 2 ลูก400คุณนาย
โอ้
ฮะเข้าอีกแล้วเอาแล้ว600เอาแล้วเอาแล้ว600ดังกว่าไม้อีกเนาะปิดไม้เถอะ
อะไรวะ แพ้
ฮะ
บอลก็ดอนด้วยเหรอ
สาวหมวด อีกหน่อยจะเป็นสารวัตรแล้วตอนนี้600แล้วหมด ไม่เป็นไรงั้น คุณนายอย่ารีบหนีนะครับ ฮะ เอาแล้ว เอาแล้วครับ600แล้วอัดฉีดหมู่7ลูกละ200เอาแล้วครับ มีการต่อรอง600แล้ว ตอนนี้ไม่สบายแล้ว600นะ หมู่6ส่งให้เพื่อนหมายเลข เจ้าเอสส่งให้เจ้านิ่ม ฟาว อ๋อ หมู่6ได้ลูกแต่กินเปล่านี่เห็นไหมเจ้าเมืองเขาต้องไปกีบหนึ่งกับสองกีบจะเหนียวกว่านี้ ยังครับยังสองลูก1,000พอดีเดี๋ยวไว้นะเจ๊นะคุณนายเตรียมไว้ เอาละครับหมู่6หมายเลข10เป็นผู้เตะลูกกินเปล่าเจ้าเมืองมองแล้ว เตะไปแล้วออกข้างสนามเอาละครับตอนนี้หมู่7นำไปแล้ว 3-2นะ
โอ้นี่ก็10 นาทีแล้วเนี่ย หมดเวลาด้วย
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับเสียหน่อยนาโน นะ เตรียมตัวให้พร้อม ฮะ ใครบอก600อีกลูกแล้วเนี่ยนั่นบอกแล้ว4 ลูกแล้ว อ้าวยัง
เมื่อแล้วพอแล้วเอาทิ้ง
เอาแล้วครับสองเมืองจับลูกได้ ฮะ เบเอาแล้วครับ หมู่หกหมายเลข5ส่งให้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูไม่จับส่งให้เพื่อน ลูกเจ้าเอสกัดไว้ได้ หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดนำโดยหมายเลข8หมายเลข8หมายเลข8
เกือบไปแล้ว
เกียรติผู้รักษาวัดเกียรติเสาไปนิดเดียว นะเนี่ยลูกเจ้าตีนะ คู่แฝด เบอร์11กับหมายเลข8ในคู่แฝดนะ ยิงอีกแล้วครับโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันสำหรับรุ่นเยาวชนหมู่7ได้แชมป์ไปแล้ว บอกแล้วจะออยถ้ากินข้าวเหนียว